แปลไทยโดยเพจ มังงะตามสไตล์ 2BB ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
ผนึกความต้องการที่จะแก้แค้นของเจ้า เนียนผิงข้าคือจางจีผู้ที่จะมาเป็นอาจารย์ของเจ้า จากนี้ไปเจ้าจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นความรู้ที่เจ้าใช้พลังเวทได้เท่านั้น จากนี้ไปเป้าหมายที่สำคัญของเจ้าจะมีแต่เรื่องการทำอาหารโดยใช้พลังเวทเท่านั้นจะไม่มีสิ่งใดเข้ามาแทรกแซงได้เด็ดขาด จากนี้ไปข้าจะลืมทุกอย่างยกเว้นความรู้ที่สามารถใช้พลังเวทได้ เป้าหมายที่สำคัญของข้ามีแต่การทำอาหารโดยใช้พลังเวทจะไม่มีสิ่งใดเข้ามาแทรกแซงได้เด็ดขาด นอกเสียจากพลังของเจ้าจะมีไว้กำหรับศัตรูที่เข้ามาพัวพัน ส่วนอื่นๆทั้งหมดของเจ้าถูกผนึกเอาไว้และส่วนที่ข้าบอกจงปรากฏออกมา เอาละตอนนี้ได้เวลาหลับแล้ว จงพักผ่อนเถอะเด็กน้อยเอ๋ย ไม่จะเชื่อตัวเองเลยด้วยซ้ำวิชาสะกดจิตที่ข้าใช้ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้สะกดตัวเองว่ากินข้าวเย็นแล้วแต่เนี่ยกลับมาสะกดเด็กคนหนึ่งจนได้ข้าขอโทษด้วยเนียนผิงข้าไม่มีทางเลือกจริงๆข้าไม่อาจใช้วิชาที่ข้าได้เรียนรู้มากลับต้องถูกลืมไปง่ายเช่นนี้ หากเจ้าได้รับความทรงจำคืนเจ้าอาจจะเกลียดข้าเลยก็ว่าได้ แต่ว่าตอนนี้ช่างมันก่อน ข้าจะไม่ให้เจ้าเป็นเชฟเป็นจิตวิญญาณหรอกนะแต่ข้าจะให้เจ้าเดินทางเป็นเชฟจอมเวทเจ้าจะกลายเป็นผู้ที่อยู่เหนือเชฟผู้อื่นเจ้าจะไม่ใช่เชฟธรรมดาอีกต่อไป บางทีที่ข้าทำแบบนี้อาจเห็นแก่ตัวเกินไปหากพ่อแม่ของเจ้าอยู่ก็คงอาจจะเห็นด้วยกับข้าเรื่องนี้ ไปบนเส้นทางแห่งการทำอาหารยังดีกว่ามุ่งไปยังเส้นทางแห่งการแก้แค้นอีกนะข้าว่า ท่านแม่ขอบคุณท่านมากนะหากไม่ได้เพชรราชินีแห่งความเย็นเข้าปกป้องดวงวิญญาณของข้าแล้วก็มีหวังความทรงจำของข้าคงหายไปแน่ๆท่านแม่บอกข้าทีสิข้าควรจะทำยังไงดี ไม่ได้สิเจ้าพวกนั่นมันทำให้พวกท่านต้องเจ็บอย่างหนักเพราะฉะนั้นพวกเราควรต้องจัดการพวกมัน หรือข้าควรลืมการแก้แค้นอย่างที่ท่านตาบอกไว้ดีล่ะ สิ่งที่ท่านตาพูดไว้ทำให้เราคิดได้นะว่าพลังของพวกศัตรูนั้นแข็งแกร่งเหนือกว่าข้านะ เราต้องมีพลังที่เหนือกว่าท่านพ่อไม่เช่นนั้นเราก็ไม่อาจล้มพวกนั้นได้ ถ้าหากเราไม่มีพลังมากพอที่จะฆ่าพวกนั้นได้แล้วการแก้แค้นมันจะไม่มีความหมายอะไรกัน เราจะทำยังไงดีเพื่อลืมเรื่องที่เจ็บปวดใจเช่นนี้ได้ เราต้องหาวิธีที่จะให้เรามีพลังมากขึ้นมากขึ้นเหนือขึ้นไปอีก เพชรราชาแห่งไฟของท่านพ่อเพชรราชินีน้ำแข็งของท่านแม่ สองอย่างนี้จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะให้พลังเรา ท่านพ่อบอกว่าเวทไฟมันเข้ากับข้ามากกว่าข้าก็เลยไม่เคยฝึกเลยด้วยซ้ำ หากข้าเลือกธาตุไฟ กับข้าอย่างเดียวแล้วเพชรราชินีน้ำแข็ง มันจะมีความหมายอะไรแก่ข้าอีก ฟุบฟิง อาจารย์ อรุณสวัสดิ์ครับท่านอาจารย์ อาจารย์ด้วยใช่ใช่ <laughs> ข้าเป็นอาจารย์นี่นะ ว่าแต่เราจะเริ่มฝึกกันตอนไหนดีครับ ถ้างั้นสิ่งแรกก็ข้าจะให้เจ้าลองชิมอาหารของข้าดู ท่านไม่ได้หมายถึงให้ข้าไปทำอาหารให้ท่านทานหรอกเหรอครับ การทำครัวก็เพื่อเอาอาหารมากิน ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละ อาจจะคิดว่ามันง่ายๆ เรื่องแบบนี้จงทิ้งไปซะ เพราะข้าจะให้เจ้าชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง และดูซิว่าเจ้าจะส่วนผสมของมันได้ไหม เยี่ยมเลย ข้ากำลังหิวพอดีด้วย ถ้างั้นข้ากินเลยนะ อร่อยจัง เอาล่ะ บอกข้ามาสิว่าเจ้ารู้สึกถึงอะไรบ้าง ความอร่อยยังไงล่ะครับ ให้บอกว่ารู้สึกถึงอะไรบ้าง ไม่ใช่รสชาติ บอกอย่างอื่นที่ไม่ใช่อร่อยกับไม่อร่อยมาสิเว้ย ข้าวต้มเปล่าๆมันจะมีอะไรผสมด้วยเหรอครับ เจ้าบ้านี่ที่เจ้ากินไปไม่รู้สึกถึงส่วนผสมหรือไงกัน ข้าไม่รู้นี่ ข้าเอาลิ้นแตะๆรสชาติมันก็อร่อยๆ ข้าก็เลยกลืนเลย ไม่เคี้ยวเลยด้วยนะอ้าย แม้ท่านอาจารย์ ท่านเคยไปถึงเชฟประจักษ์วิญญาณสักอย่าง อาหารของท่านยากที่จะย่างถึงได้อยู่แล้วนี่ครับ นี่คิดจะมายอข้าหรือ ไม่ได้ผลหรอก ครั้งต่อไปเจ้าก็ค่อยเคี้ยว ลิ้มรสกับมันช้าๆแล้วกัน <coughs> กลับมาเข้าเรื่องกันต่อ บทที่ข้าสอนต่อไปนี้ เจ้าจะต้องเรียนรู้การหาภาชนะมาใส่อาหารให้ถูกหลักก่อน และต่อไปนี้เจ้าต้องเรียนรู้ถึงสองอย่างด้วยกัน อย่างไรที่เจ้าผ่านทั้งสองอย่างได้หมด เจ้าจะเรียนรู้เทคนิควิชาการทำอาหารของข้าได้ สองอย่างเหรอครับ นี่ฉันมองข้าอย่างเงี้ยคิดถึงกับร่างกายของข้าหรือเปล่า ก็ไม่เลวนะ แหมข้าล้อเล่นสองอย่างที่ข้าว่าก็คือ จากผอมไปอ้วนและจากอ้วนไปผอม ผอมไปอ้วนทำไมด้วยล่ะ <laughs> เจ้าจะเข้าใจต่อไปนี่แหละ จริงสิ เจ้าอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ไปตัดไม้ข้าหน่อยสิ ไม่มีปัญหาท่านอาจารย์ไว้ใจก็ได้เลย ข้าเคยตัดไม้มาครั้งหนึ่ง ข้าคิดว่าข้าคงตัดได้สบายๆเลยล่ะ ท่านอาจารย์ท่านล้อข้าเล่นหรือเปล่าเนี่ย นี่มันขวานตัดไม้ของคุณที่ไหนกันเล่า ท่านอยากให้ข้าตายงั้นเหรอ <laughs> ข้าอยากให้เจ้าตัดไม้ก่อนเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับการเรียนรู้ การจะเป็นพ่อครัวที่ดีเจ้าต้องมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนเสียก่อนถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเข้าใจไหม และกินนี่ซะเจ้าจะสามารถไปตัดไม้ได้ แหมอะไรเนี่ยทำไมมันขมคออย่างนี้ล่ะครับ ในป่านั่นนะมันมีพวกละอองเกสรที่มีพิษอยู่ สิ่งเนี้ยจะช่วยเจ้าป้องกันเจ้าติดพิษได้ หลังจาก3 เดือน ต่อไปนี้ร่างกายของเจ้าจะผลิตสารพิษที่ป้องกันพิษประเภทนี้ แค่นี้เจ้าก็ปลอดภัยแล้วล่ะ <laughs> ดูเหมือน3 เดือนต่อไปนี้ข้าคงต้องตัดไม้อย่างเดียวแล้วล่ะมั้ง อาจ้ะ อายฟุบ มันหนักเกินไปจะถือไม่ไหวข้าเป็นจอมเวทนะไม่ใช่นักรบบ้าพลัง เอ้ยถ้าข้าเอาเวทไฟตัดไม้แล้วก็ป่านนี้คงรุดไหม้พอดี เดี๋ยวนะ ลำดับที่2ของการใช้เวทไฟคือดาบเพลิงถ้าเราเปลี่ยนขั้นตอนนิดหน่อยแล้วก็อาจจะทำให้เวทไฟนั่นเกิดประสิทธิภาพใหม่ๆขึ้นได้ ข้าแต่ธาตุน้ำแข็งเอ๋ยข้าขอให้เจ้าประทานดาบที่สามารถตัดได้ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ที ได้แล้วฟิงไป ฟุบปัว อะไรกันเจ้าใช้กว่านั้นได้หรือเนี่ย ขอโทษนะครับอาจารย์พอดีข้าใช้เวทมนต์ที่ข้าถนัด เราเรียกดาบออกมาได้7 ครั้งหากมากกว่านั้นร่างกายเราจะรับไม่ไหว นี่เจ้าโง่หรือไงหากเจ้าใช้พลังไฟปากก็ไหม้ไปหมดนะสิไม่ต้องห่วงเราท่านอาจารย์ข้าใช้เวทน้ำแข็งแทน พลังของธาตุน้ำแข็งหรือ เหลือเชื่อเด็กคนเนี้ยมีถึงพลังเวท2ธาตุเลยหรือเนี่ย องค์ประกอบที่ขัดแย้งกันอย่างไฟและน้ำแข็งแบบเนี้ยเป็นไปไม่ได้ที่จะประสานรวมกันอยู่ในหนึ่งเดียวเช่นนี้ เด็กนี่นี่มัน <laughs> ธาตุน้ำแข็งช่างเหมาะแก่การทำอาหารเสียจริง เจ้าเนี่ยมันช่างน่าอิจฉาเสียจริงๆเลยนะ นับต่อจากเนี้ยเจ้าใช้เวทมนต์เป็นส่วนหนึ่งของการทำอาหารแต่ห้ามใช้เวทมนต์สำหรับการปรุงอาหารเด็ดขาดเชียวนะ แหม่ไหนๆก็ข้ามีเรื่องจะบอกที่จริงแล้วข้าล้อเล่นเรื่องการตัดไม้ข้าอยากจะดูสปิริตของเจ้าเฉยๆนะ <laughs> ท่านอาจารย์ <laughs> อาจารย์เนี่ยสนใจแต่เรื่องการทำอาหารอย่างเดียวเลยนะเนี่ย เอาละเอาละเจ้ามีความคิดยังไงบ้างสำหรับอาหารมื้อนี้ ข้าจะอัดเจ้าหากเจ้าพูดว่าอร่อยอีก ข้าก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่หรอกเพราะอาหารของท่านมันก็ใหม่เล่งหอมร้อนๆอีกด้วย ข้าคงจะบอกว่ารสชาติของมันนุ่มละมุนละมั้ง คิดเช่นนั้นด้วยก็ดีถือว่ายังมีความก้าวหน้าขึ้นมาบ้าง เอาละให้ข้าบอกเจ้าเกี่ยวกับความพิเศษของพวกมันละกัน ฟุบฟุบ ฟุบ1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ท่านอาจารย์ ไม้ที่ท่านให้ข้ามันตัดมันเล็กมากสำหรับข้าเลยนะ ก็เพราะว่ามันยังเป็นต้นอ่อนนะสิเอาละทางนี้ก็หมดตัดไม้ที่จะให้ตัดแล้ว ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะโตไวถึงขนาดนี้เล่นเอาสักข้าใจหายหมด